โอ๊ย บอส บอส มา ก็ตกใจครับเถอะ ดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่สี่นะคะ วันที่สี่อ่าสิงหาคมนะคะ คือเห็นบอกพี่น้องข้างหลังเฮาคือตอนนี้แดนเซอร์เรากำลังจะซ้อมเต้นนะคะเมื่อกำลังซ้อมตอนนี้ซ้อมอยู่แหละพี่น้อง คือพิเศษกว่านั้นก็คือมีน้องตุ้ยนะคะครูจินเพิ่นน้องตุ้ยนะมาซ้อมด้วย เราจะไม่บอกว่าเป็นโชว์อะไรหรืออะไรแต่ว่าให้เบื้องการซ้อมซื่อๆการนำจังหวะ แต่สิบ่บอกว่าเป็น โชว์อะไรเพลงอะไรหรือว่าอะไรยังไงนะคะนุชสิบ่บอกนะคะ คือตอนนี้ทุกคนกำลังซ้อมอยู่นะคะ คือแดนเซอร์เราก็มีทั้งหมดอยู่ สี่หก ปกติหกคนนะพี่น้องเพิ่มมาตุ้ยหนึ่งคนก็จะเป็นเจ็ดนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ทุกคนก็กำลังขมักเขม้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนุชสิพายางไปเบิ่งบรรยากาศตอนซ้อมนะคะ ว่าตุ้ยนุ่ยสิเป็นยังไงพร้อมนะคะ ว่าเวลาเขาอยู่น้ำกันมันสิเฮฮาขนาดใดนะคะ ในบรรยากาศการซ้อมนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะพี่น้อง
ตึกเสียนะ
ตึก
แบบ คือท้องซื้อตัวแอนแอนต้องเสียแล้วก็งอเขาปึ๊ก
อันนี้ทีมงานแดนเซอร์เรานะ อันนี้จะเป็นโชว์พิเศษของคู่จิ้นหรือเปล่านะ จิ
อะไรนะเออเบอร์ตัว ฮักตัวเขาน่ะ ฮึบเออม้วนตัวเขาก็กิ้งกิ้งกืนนะ
ว้าย ย่านจ้ะตุ้ยเฮ็ดสิอะไรตุ้ย
ฮึบ
เอามาไหมเอาหอดเอาหอดแทงกันหน่อย
เอาสิบอ ตุ้ยเฮ็ด
อืมแล้วรอแบบ เท่ๆ
ไปต้องหัวข้างขัง
ว้า
ไปต้องหัวข้างขัง
สิบไป สิบไปทางไหนได้หลาย จ่ายค่าตั๋วฉันมา
ใช่ยัง
รู้ไหม ไถ่ค่าอาริยา
โต๊ะจัน โต๊ะ
รู้ไหมใครเอาช้างเชือกนี้มา
มึงต้องสู้สิว่าหญิง
<laughs> เอาพี่เอ็ม
เอามาแกไหมหอดหอดแทงนี่แหละ
บรรยากาศซ้อมของเรานะคะ
เราเราเลือกไม่ได้ เพราะเราเกิดมาเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
ได้ค่ะ
มันไม่ตายสักทีวะ
มึงต้องสู้สิว่าหญิง
ตาคน
มึงต้องสู้
คนละเรื่อง
เอา
มันปนกัน
เอา เนี่ยก็เอาเอาแคทเธอรีนแหม
อีหญิงมันว่าเข
เวียว มาเป็นตลกไอ้วินเป็นตลก
เร็วๆเอ็ม
เอาแกอันทวนให้ตุยนุ่ย
เอามาตุยหน่อยเริ่มแรก
เอาเอาตั้งแต่เริ่มแรกจนจบเลย
เย่
เอาอีกเท่าไหร่มันเนี่ย
เอาหยินโทษนะ
ดนตรี
เอา
เอาแต่แรกได้เปล่า
ฉีกขาน้ำเด้อ ฉีกมาทางนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด
เออคนทักมา
หนึ่ง สองสาม
เอาไปแต่แอลนะ
เมียนบอ
สองด้วยนะ
บอ
มันเป็นเม็ดเดียวเลย
หนึ่งสองเออมาอยู่ฉันเต้นซา
<laughs> ว่าอยู่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ยกห้าหกเจ็ด แปด
เก็บหนึ่งเก็บ
หนึ่ง
อืม
สอง
สอง
อันนี้ยังนี่หัวหน้าซ่อมนี่เอา
เปิดสาม
สี่
เปลี่ยนกัน
สร้าง สร้างอหย่างขึ้นไปอยู่หัว
หมุนห้าหก
ตา เปลี่ยนกันกับเอมี่
หมุน หมุนหลัง
<laughs> เดี๋ยวขาดผมก็ส่งผมไหม
ไขว้หลัง
รับเดินมาใหม่ในสุดลาย
ไขว้หลังหมุน
<laughs>
แดนชายแท้นะ
ไขว้หลัง
แดน
จ๊ะ
หมุนปึ๊บ
ชายแท้เอาที่ที่เอ็นที่อยู่นี่บ่แท้บ่
ยกขาเอาไหม
บอลละเนาะ
ไขว้หลัง
อันนี้เขาเอิ้นแดนหญิงทีมใหญ่
<laughs> โอ้แดนหญิงทีมใหญ่
ไขว้หลัง
ทีมเราจะเป็นซองแม่ข้างหลัง
เออไขว้หลัง
<laughs> ทีมไหนสองแม่
หมุนมา หนึ่งสอง สามสี่
น้องเอ็มใหญ่นะคะกำลังซ้อมเต้นให้
ห้าหก
อันนี้น้องตาต้าแมงขับแมงขับคุณมัดผมปาดผมม่วงอุ้ย
เจ็ด แปด สวยมาเป็นแมงข้าม
ว่ามันนอนทับขวดยาแหละ
<laughs>
ก็ไอ้ท่าปากก็มาท่าผม
เต็ง เต็งซะ
เอาของเธอเนี่ยผมโซ่อย่างนี้
ใช่ฉันบอก
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองส
เออ
ก็ไปดัดอันว่าลูกมัน
ามสี่
เดวอรูม
ห้า
บ่เฮ็ดตรงขึ้นบ่เพื่อน
ยก เจ็ดแปด หนึ่งสองสาม
เอาคือปากแดงแท้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดท่าตะลีปะนี่
<laughs>
ท่าลิบมันนะนี่
นี่ซีเมียเจอของเราเราไม่บอกนะคะว่าจะเป็นเพลงอะไรโชว์อะไรนะคะ
แปด หนึ่งสอง
บอกบอกนะจ๊ะว่าเพลงแต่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 บ
สาม
<laughs>
อกจ้า
สี่
ของนุ่นบอก
ห้า หก
บอกว่า
เจ็ด
พี่นะว่าจ้า
แปดเพลงอันนุชสี่บอกแต่แต่แต่
นุ นุสี่นุธรรมาตี
บ่เป็นแต่นะครับปิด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 
น้องบิวตี้ชาแนล
เอาไหม
อันนี้น้องตัวเล็กชาแนล
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
แฟนเจ้าก็เป็นตาตาหักแท้
สี่ห้าหก
แฟนเจ้าเป็นตาตาหักเนาะเป็นตาอ้วนตุยหนุ่ยดีเนาะ
สี่ สอง
จะไปอู่หางเครื่องเอามา
สาม สี่ควายหลัง
อันนี้น้องเอ็มอันนี้เอ็ม กวนมูกันพี่น้องจะพึ่งด่ามาด่าเขาเด้อ
ด้าน
โอ้ยไปหล่อมัน
สามด้านสี
เก๊กะ
่
รอดนี้
ปาดแขนแขน
รอดนี้เนี่ยมาตี
ด้าน
มองแขน
มันบังคู่สอนเต้นมึงไปยืนกัน
บ่บ่ เวียนมองแขนกล้ามเป็นมันมัน
ได้บ้าง
สวัสดีค่ะพายกำไรชาแนลค่ะ
<laughs> อันนี้มึกสร้างของแท้เลยนี่มึงใส่เนี่ยขาดผมนี่
เอาจะไปหยิบของเธอมาไง
เอาต่อเลย
เอาเว้ยเขาฉันบ่มี
ฉันเห็นว่างไม่ดาวฉันก็จับมา
ห้าหก
เอาใช่เอาถิ่มถังขยะด้วยนั่น
บัได้เธออ๋อ บัได้เธอถอดหูไว้ตัวนี้
หนึ่งสอง
<laughs>
สามสี่ ห้าหกเจ็ด
ปาด
แปด
ขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่อเมซอนจากนุชซี่ชาแนลด้วยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
วินวิน ไปแต่ไปเปรียบมวยเราสองคนขนาดนี้
สี่ห้า หก เจ็ด
มันอุ่มมึงได้เด้อสองอีนะ
แปดหนึ่งสองสามสี่
<laughs> อันนี้เราเว่าเนื้อหัวมวนนะพี่น้องพี่น้องอย่าด่ามากันนะฮะอันนี้คือเว่าหยอกกันนะจ๊ะ
ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่
ต่อเลย
สี่หัวใจเหรอมึง
จีกจีกยืนยืน
เออคุณมาเยอะ
ดูนี่ดูนี่อุ้ยคือสิมาสีไก่แท้
ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นไหมสั่นไหม
เดี๋ยวถึงกิมบอก
คือสิมาสีไก่จะโอ้นี่มันมา นี่นี่นี่
ไม่อยากก็สี่ไหม
หมู สั่นขนสั่นขน
สีกแล้ว
จ้ะ
แล้วก็ หนึ่งสอง
อันเก้าล่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เอาวินเทิงก็เต้น
เปลี่ยนกันเพื่อนเพื่อนเมืองไออิ่ม
ห้าหก
อ๋ออันนี้คู่ซ้อมมันบ่นี่
เป็นคนแก่หามากก็เลยมาลงหาจังหน่อย
เจ็ด
โอ้โอ้ย
แปด
ปาดเกือบข้างชักเสยขึ้นเตะแบบสูง
เก็บไขมันละลายเนาะ
เอาไหมห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
เบิ่งตุยหนุ่ยชาแนลพี่น้องตุยหนุ่ยชาแนล
เจ็ด แปด
ตุยหนุ่ยชาแนลสิเฮ็ดอีหยังเป็นครั้งแรกดี
จะซ่อมยกขายคนที่ได้ยกขาย
ต้องรอดูนะคะ ซ่อมโชคขา
แล้วลูกผู้ใดแล้วก็รถหลายแท้
รถแม่น
มาขั้นอย่างกว่ารถผู้ชาย
อยู่ไง
น่าจะเป็นรถดีเอ็มไปตลาดน้อย อาจารย์ที่คือ
อันนี้เป็นบรรยากาศซ้อมนะคะ
เอาเริ่มแล้วอีกแล้ว
โทรหาตำรวจมาจับยุ่งเหมือนกูแน่
อ่ะห้าหกเจ็ด
จับยังก่อน
ยุ่ง
แปด
จับนุ่ง
หลายค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้บอสมาแล้วนะคะ เอาบอสขึ้นหัวค่ะแต่ อันนี้บอสมาตรวจงานหรือเปล่าจ๊ะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวนี้
อุ้ย
ไปเอา แนวชาร์จแบบสำรองมีบ่ยืมแน่
แบตสมอง บอสมาชาร์จแบตโทรศัพท์เป็นบอ
เออก็จะพ่อแม่เอาอยากกันยุ่งมาจุดอีกแล้ว
<laughs> มีอะไรก่อนอยากกัน
ข้าไปแนวกินได้เนี่ยเบิร์ดอะไรเนี่ยเบิร์ดตะโดดได้ยุ่งนี่
<laughs> โอเคนะพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศมาซ้อมอันนี้บอสมาแล้วนะคะบอสมาแล้ว เอาห้องเต็มไม่ได้ใส่ปะนี่ อันนี้บอสมาคุมงานแล้วนะคะ
เอาให้ซ้อมให้ไลฟ์สดเนี่ยสิไลฟ์สดนี่
โอ๊ย <laughs> บอส
ฟัดอีหลีมา
ก็ตกใจครับแท้
เอาพี่บ้านพี่แลนอีหยังอีกบ้านนี่
โอเคนะฮะอันนี้บรรยากาศซ้อมเดี๋ยวบอสจะไลฟ์สดแล้วนะคะ
อาตัดตื่น อาตัดขึ้นอินโทรนั้นตอนนั้นตื่นน่ะเห็นที่บอก
<laughs>
แล้วเป็นจังไง
ตกใจมาคักเลยบอสว่าหันนะ
เก็บมันความดันขึ้นแปดร้อย
เมื่อขึ้นอยู่บ่
ร้อยสี่สิบตอนนี้
พ่อมันขึ้นอยู่บ่
ขึ้นอีกแปดร้อย
หัว
ไปแม่
อันหาบอกพื้นบอร์เดอร์แพรรี่
แล้วไปตีได้บอก
บอกนอก
ค่ะโอเคจ้า
ใช่ข่าวของน้ำอยู่ตัวเดียวก็ไปทำมัน
ถอดออกเตือนเลยแม่
ไอ้วินั่นอย่าอย่าซ่อมมันท่ายากเลยเด้อนะ
เอา
ใครป่ะ
ตุยนุย
ไหน
<laughs> อย่าซ้อมทางอย่างไรเด้ออันนี้เป็นบรรยากาศที่การซ้อมนะคะพี่น้องจะเป็นโชว์อะไรนั้นเราจะไม่เปิดเผยนะคะ
แต่ฉันใส่ แต่ฉันใส่เสื้อปาน แต่ฉันใส่เสื้อ